สวัสดีครับ วันนี้ครับ สีน้ำเงินอีกแล้ว สีน้ำเงินอีกแล้วนะครับ เจ้าประจำเรานะครับผมก็มาอัปเกรดนะครับ วันนี้มี 2 รายการนะครับผมก็เริ่มจากพรมก่อนเลยดีกว่านี่ครับ ARB ครับ โอ้โห ของมันต้องมีนะครับ เดี๋ยวให้ดู detail ใกล้ๆดีกว่า ว่ามันดียังไงนะครับ อันนี้ก็เป็น กันน้ำนะครับ 100% ขึ้นรูปนะครับ มีกันขอบขึ้นมาด้วยนะครับ ตรงนี้ ก็ มันจะไม่หกลงนะครับ เวลาเรามีฝุ่นหรือว่าเป็นเศษหินนะครับ บางรุ่นเนี่ยมันจะฉีกแยกตรงที่พักเท้านะครับแล้วมันก็ทำให้เศษหินเศษทรายเนี่ยลงที่พรมนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ชอบให้เลอะนะครับ ก็ต้องตัวนี้เลยนะครับ นี่ครับโลโก้เป็นไง โอ้ นี่แล้วก็ มีกันลื่นให้ด้วยนะครับ ตรงนี้อ่ะเดี๋ยว เราไปใส่ที่รถกันดีกว่าไป นี่ดูข้างหลังหน่อยครับ เป็นชิ้นเดียว นะครับ เป็นถาดเหมือนกันนะครับ ขึ้นมาเนี่ยกันหกนะครับ น้ำหก หรือว่ามีเศษทรายเศษหินนะครับ ไม่ต้องกลัว ตรงนี้เข้ารูปเลย เดี๋ยวเราไปดูที่รถกันครับ นี่ไงครับโอ้โหโคตรเนียนโคตรเนียนครับผมนี่ใครที่ใช้นะครับ ไม่ว่ารถรุ่นไหนนะครับ นี่ให้ดูครับ ให้ดูนี่ครับการลอยครับ ตรงนี้คือเป็นจุดที่โดนบ่อยนะครับ อันนี้ก็คือมันจะโดนตรงนี้ก่อนนะครับ นี่แล้วก็โลโก้ครับ มีตัวล็อกนะครับ อย่างที่บอกนี่ดู กันขึ้นมาสูงนะครับ ผมตรงนี้ มา เต็นท์กันดีกว่านะครับ ก็ใครที่ สายแคมป์นะครับ หรือว่ามือใหม่นะครับปรึกษาเราได้นะครับ อันนี้จบแน่นอน ก็อันนี้ครับเป็นเต็นท์ Luxury นะครับ 1.9 มีห้องล่างด้วยนะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือต้องการจุดประสงค์เนี่ยเผื่อให้เด็กๆเนี่ยขึ้นนอนข้างบนก่อน แล้วเราเนี่ยนั่งเล่นข้างล่างได้นะครับ จะทำงานหรือนั่งเล่นโน้ตบุ๊กข้างล่างก่อนนะครับผมแล้วค่อยขึ้นตามข้างบนนะครับ อยู่ในห้องเดียวกันกันน้ำกันฝน 100% นะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูชัดๆนี่ครับให้ดูรอบๆ fitment ของเราที่ทำเสร็จออกมาแล้วนะครับคันนี้ก็ ติดตั้งครับ side awning นี่มีอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่คลิปก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็น Awning 360 องศานะครับ แล้วก็ตัวเต็นท์เนี่ยเป็น Luxury 1.9 นะครับ รุ่นนี้เนี่ยนอนได้ 4 คนสบายๆนะครับ หรือว่าผู้ใหญ่ 2 เด็ก 3 เด็ก 4 ว่ากันไปนะครับ อันนี้เหลือๆเลยเพราะมีห้องล่างด้วยนะครับ ได้อีก 2 คนผู้ใหญ่ ก็ ข้างนี้ครับ ก็ ติดตั้งนะครับคันขวางเพิ่มนะครับ ตรงนี้แล้วก็มีเต็นท์ห้องน้ำนะครับ เราย้ายไปตรงนู้น ให้ดูตู้อีกทีนึงว่าคันนี้โอ้โหเผื่อหลาย ๆ คนแบบ หาแนวทางอยู่นะครับ นี่ นะครับสติ๊กเกอร์เรา นี่ครับ คันนี้ครับอย่างที่บอกครับโอ้โหรีวิวบ่อยมากนะครับ ก็ ฝักบัวครับถังน้ำดีนะครับ ผมน้ำใช้นะครับ เปิดใช้ได้เลยนะครับ ปั๊มน้ำฝักบัว ไฟ เต็นท์ awning โอ้โหครบที่ไหนก็ได้นะครับผมวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ